สวัสดีครับสถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชาช่วงนี้ต้องบอกว่ามันร้อนระอุขึ้นมาแบบกระทันหันจริงๆอะ
ใช่ค่ะ แบบที่หลายคนอาจจะยังไม่ทันตั้งตัวเลย
ใช่ครับ แล้วรายงานข่าวจากภาคสนามนี้คือแบบถาโถมเข้ามามากจริง
เข้ามาตลอดเลยนะคะ จนตามแทบไม่ทัน
ๆ จนหลายคนอาจจะเริ่มสับสนแล้วว่า เอ๊ะ ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกข้อมูลที่มันอาจจะดูวุ่นวายพวกนี้กันหน่อยนะครับ
ดีเลยค่ะ
มาดูกันให้ชัดๆไปเลยว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไหนรุนแรงที่สุดแล้วก็อะไรที่อยู่เบื้องหลังความขัดแย้งรอบใหม่นี้
เพราะว่าข้อมูลที่เราจะคุยกันเนี่ยมันมาจากภาคสนามจริง ๆ ซึ่งมันให้ภาพที่ทั้งดิบแล้วก็เรียวมากๆค่ะ มันคือความตึงเครียดณวินาทีนั้นเลย
ครับผม
สิ่งที่เราจะพยายามทำกันในวันนี้ก็คือการมองทะลุความโกลาหลพวกนี้เข้าไป ให้เห็นถึงรูปแบบ หรืออาจจะเป็นนัยยะทางยุทธศาสตร์ที่ซ่อนอยู่
เอาละครับงั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า พื้นที่ที่ดูเหมือนจะเป็นศูนย์กลางของความรุนแรงทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือในเขตของกองทัพภาคที่ 2
ทางภาคอีสานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในบันทึกภาคสนามเนี่ยเขาใช้คำที่เห็นภาพมาก เขาบอกว่าสถานการณ์ตรงนั้นมันเหมือนกับนรกแตก
อือหือ
โดยเฉพาะสมรภูมิหลักที่ถูกพูดถึงซ้ำๆเลยก็คือ เนิน 677 ครับ
เนิน 677 นี่กลายเป็นชื่อที่ทุกคนต้องจำเลยในสถานการณ์นี้ การต่อสู้ที่นั่นมันคือแก่นกลางของความขัดแย้งเลยก็ว่าได้ค่ะ
ลักษณะการรบคือผลัดกันรุกผลัดกันรับ แบบไม่มีใครยอมใครเลย
อืม
ในรายงานเล่าว่าทหารไทยเราสามารถบุกขึ้นไปยึดพื้นที่บนเนิน 677 ได้สำเร็จ ซึ่งฟังดูเหมือนเป็นข่าวดีใช่ไหมครับ
ค่ะ ฟังดูดีมากเลย
แต่สิ่งที่ตามมาคือการตอบโต้แบบโมโหลานจากฝั่งกัมพูชาเลย มีการระดมยิงจรวด BM-21 เข้ามาแบบไม่ให้พักหายใจ
BM21 นี่คือที่ยิงได้ทีละเยอะๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ลองนึกภาพรถบรรทุกที่ยิงจรวดได้พร้อมกันทีละ 40 นัด มันไม่ใช่แค่กระสุนปืนใหญ่ที่ลงเป็นจุดๆ แต่มันคือการล้างพื้นที่ทั้งผืนในพริบตาเดียว แหล่งข่าวใช้คำว่าเหมือนห่าฝนเลยทีเดียว
โอ้โห น่ากลัวมากค่ะ แล้วมันก็บอกอะไรเราได้หลายอย่างเลยนะ
ครับ
หนึ่งคือความสำคัญของเนิน 677 ในทางยุทธศาสตร์ การคุมที่สูงได้คือความได้เปรียบเกือบทั้งหมด การที่กัมพูชาทุ่มยิงกลับมาขนาดนี้ก็เหมือนจะบอกว่า เนินนี้เสียไม่ได้เด็ดขาด
อ๋อ
แล้วสองก็คือมันแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถในการยิงสนับสนุนของเขาที่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ
แล้วมันก็ต้องแลกมาด้วยต้นทุนที่สูงจริง ๆ ครับ เพราะการปะทะที่เนิน 677 นี้เองที่ทำให้เราสูญเสียทหารจากหน่วยป่าหวายไปหนึ่งนาย
เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากค่ะ
มันเป็นเครื่องย้ำเตือนว่าทั้งหมดที่เราคุยกันอยู่นี่ มันคือชีวิตจริง และมีอยู่จุดหนึ่งในรายงานที่ผมนี่แบบต้องกลับไปอ่านซ้ำเลย คือเรื่องกลยุทธ์ยกธงขาวปลอม
ประเด็นนั้นน่าสนใจมากในแง่ของสงครามจิตวิทยา
มันเกิดขึ้นจริงเหรอครับเรื่องแบบนี้
เกิดขึ้นจริงค่ะ การยกธงขาวในบางจุด แต่ในขณะเดียวกันก็สั่งปืนใหญ่ระดมยิงใส่จุดอื่น มันคือการทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจในสนามรบอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
โหดร้ายมาก
ใช่ค่ะทำให้ทหารฝ่ายเราไม่สามารถประเมินได้เลยว่า ตรงหน้าคือการยอมแพ้จริง ๆ หรือเป็นกับดัก ซึ่งมันสร้างความสับสนและความเครียดมหาศาล
อืม แล้วภาพมันก็ดูใหญ่ขึ้นไปอีกเมื่อแหล่งข่าวบอกว่า ฝั่งกัมพูชาไม่ได้แค่ตั้งรับเฉยๆนะครับ
มีการเคลื่อนไหวอะไรอีกคะ
มีการเสริมกำลังทหารเข้ามาในพื้นที่ถึง 6 หน่วย แถมยังมีรถยิงจรวด BM-27 เข้ามาเพิ่มอีก มันดูเหมือนเป็นการเตรียมการเพื่ออะไรที่ใหญ่กว่าปกติ
นั่นเป็นจุดที่น่าคิดมากค่ะ การเคลื่อนกำลังขนาดนี้มันตีความได้หลายแบบ 1. อาจจะเตรียมเปิดแนวรบใหญ่จริงๆ
ครับ
แต่ในอีกทางหนึ่งมันอาจจะเป็นการแสดงกำลังทางการเมืองมากกว่าการทหารหรือเปล่า แหล่งข่าวเองก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องจังหวะเวลา
จังหวะเวลา
ค่ะ ที่มันประจวบเหมาะกับที่การเมืองภายในของไทยกำลังอ่อนไหวพอดี คือช่วงที่มีการยุบสภา การสร้างความตึงเครียดที่ชายแดนอาจจะเป็นความพยายามสร้างแรงกดดัน หรือสร้างความได้เปรียบบนโต๊ะเจรจาในอนาคตก็ได้
เป็นการเดินเกมที่ซับซ้อนมาก แต่ในขณะที่การสู้รบที่เนิน 677 กำลังดุเดือด ไฟมันก็ไม่ได้อยู่แค่ตรงนั้นใช่ไหมครับ มันเริ่มลามไปที่อื่นแล้วด้วย
ใช่ค่ะ มันเหมือนไฟลามทุ่งเลย สถานการณ์ขยายวงไปถึงพื้นที่ของกองทัพภาคที่1ด้วย โดยเฉพาะตามแนวชายแดนที่สระแก้ว
อ๋อครับ
มีการปะทะเกิดขึ้นในหลายหมู่บ้านพร้อมๆกัน
อย่างที่บ้านหนองยาแก้ว ที่มีรายงานว่าฝ่ายไทยควบคุมสถานการณ์ได้ แต่ที่บ้านคลองแผงนี่กลับเป็นหนังคนละม้วนเลย คือเราเคยยึดได้ แต่สุดท้ายก็ถูกตีกลับคืน
ผัดกันไปมา
ใช่ครับ ส่วนที่บ้านหนองจานก็ยังยิงกันไปมาไม่หยุดหย่อน ภาพที่เราเห็นคือแนวรบที่มันยืดออกไป และก็ไม่มีที่ไหนที่นิ่งเลย
รูปแบบการรบแบบนี้ที่ผลัดกันยึดพื้นที่ไปมา มันมีชื่อเรียกในทางทหารว่า สงครามบั่นทอนกำลัง หรือ War of Attrition ค่ะ
สงครามบั่นทอนกำลัง
ใช่ค่ะ ซึ่งมันน่าสนใจนะคะ เพราะมันสะท้อนว่านี่ไม่ใช่สงครามแบบสายฟ้าแลบที่หวังผลแพ้ชนะเด็ดขาด แต่มันคือการบดขยี้กันไปเรื่อยๆ
เป้าหมายคืออะไรครับ
เป้าหมายคือการทำลายทรัพยากรกำลังพล และที่สำคัญที่สุดคือทำลายกำลังใจของอีกฝ่าย ในยุคนี้มันไม่ได้วัดกันแค่ใครมีกระสุนเยอะกว่า แต่วัดกันที่ว่าใครจะทนแรงกดดันทางเศรษฐกิจและสังคมได้นานกว่ากันด้วย
เพื่อให้เห็นภาพความรุนแรง มีตัวเลขความเสียหายเบื้องต้นของฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่นี้คือ มียานเกราะถูกทำลายไป 3 คัน แล้วก็มีโดรนตรวจการถูกยิงตกไปอีก 4 ลำ
ก็ไม่น้อยเลยนะคะ
ครับ แต่มันไม่ได้จบแค่บนพื้นดินใช่ไหมครับ เพราะในรายงานยังพูดถึงความขัดแย้งที่ดุเดือดไม่แพ้กัน แต่คราวนี้มันเกิดขึ้นที่ริมทะเลที่จังหวัดตราด
ใช่ค่ะ ที่ตราดนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย เพราะมันคือครั้งแรกที่เราเห็นการใช้กำลังทางอากาศเข้ามามีบทบาทอย่างเต็มรูปแบบ
ภาพที่แหล่งข่าวเล่ามานี่ส่งพลังมากครับ คือภาพของเครื่องบินรบ F-16 ของเรา บินเข้าไปทิ้งระเบิดใส่บังเกอร์ของทหารกัมพูชา ในคลิปข่าวมีคนบรรยายสั้นๆ แต่เห็นภาพเลยว่าเป็นการทิ้งไข่
ทิ้งไข่
ใช่ครับ ลงไปกลางที่มั่นของข้าศึก ซึ่งผลลัพธ์ก็คือ บังเกอร์ที่ว่ากันว่าสร้างด้วยคอนกรีตหนาถึง 30 เซนติเมตร พังพินาศเหลือแต่โครงเหล็ก มีทหารกัมพูชาเสียชีวิตทันที 6 นาย
การนำเครื่องบินรบเข้าปฏิบัติการมันคือการข้ามเส้นเลยนะคะ มันเปลี่ยนสถานะของเหตุการณ์จากการปะทะตามแนวชายแดน ให้กลายเป็นการสู้รบที่มีรูปแบบมากขึ้นทันที แหล่งข่าวก็ชี้ให้เห็นความจริงที่น่าสนใจของสงครามสมัยใหม่อย่างหนึ่ง
ครับ
คือ แม้ว่าการโจมตีทางอากาศของเราจะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม แต่การส่งกำลังภาคพื้นดินเข้าไปควบคุมพื้นที่จริง ๆ ก็ยังทำได้ยากลำบากอยู่ดี
อ้าวทำไมล่ะครับ
เพราะฝ่ายกัมพูชาก็ยังคงระดมยิงปืนใหญ่ตอบโต้ออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะ มันสะท้อนให้เห็นว่าการครองอากาศได้ ไม่ได้หมายความว่าจะครองแผ่นดินได้โดยอัตโนมัติเสมอไป
พอเราเห็นภาพรวมของทุกแนวรบแบบนี้แล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไร พอรวบรวมข้อมูลความเสียหายทั้งหมดตัวเลขมันน่าตกใจเหมือนกัน
ค่ะ มีการประเมินว่าฝ่ายกัมพูชาเสียชีวิตไปแล้วถึง 171 นาย ทำลายยานเกราะกับรถถังไปรวม 9 คัน และที่น่าทึ่งคือ สามารถทำลายโดรนไปได้มากถึง 68 ลำ ตัวเลขเหล่านี้แน่นอนว่าต้องฟังโดยตระหนักว่ามันมาจากมุมมองของฝ่ายเรานะคะ
ครับผม
แต่สิ่งที่ดิฉันคิดว่ามันสำคัญและน่าสนใจกว่าตัวเลขที่แน่ชัดคือ ประเภทของยุทโธปกรณ์ที่อยู่ในรายการความเสียหายต่างหากค่ะ
ประเภทของยุทโธปกรณ์
สังเกตไหมคะว่ามีคำว่าโดรน ระบบต่อต้านโดรน เสาสื่อสารปรากฏอยู่เต็มไปหมด นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนว่านี่คือสงครามยุคใหม่ ไม่ใช่การรบของทหารราบที่เห็นหน้ากันซึ่งหน้าเหมือนในอดีต
อ๋อ
แต่มันคือสงครามของเทคโนโลยีของข้อมูลข่าวสาร และการชิงความได้เปรียบในสงครามอิเล็กทรอนิกส์
การทำลายโดรนได้ 68 ลำนี่เป็นจำนวนที่มหาศาลเลยนะครับ แสดงว่าบนฟ้าเหนือแนวรบนี่คงมีโดรนบินกันให้ว่อนเลย
ถูกต้องค่ะ เพื่อใช้ทั้งลาดตระเวนแล้วก็ชี้เป้าให้ปืนใหญ่ และประเด็นนี้ก็ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญตามมาว่า เมื่อสมรภูมิมีหน้าตาเป็นแบบนี้ เราจะรับมือกับมันในภาพใหญ่ได้อย่างไรต่อไป
ซึ่งในข้อมูลที่เราได้มาก็มีการนำเสนอแนวคิดที่น่าสนใจมากในเรื่องนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ครับ แหล่งข่าวได้อ้างถึงข้อเสนอแนะจากผู้เชี่ยวชาญอย่างพลเอกมนัสจันดี ที่เสนอให้มองไปไกลกว่าการรบบนบก แต่ให้พิจารณาอีกทางเลือกหนึ่งที่อาจจะเปลี่ยนเกมได้เลย
ทางเลือกนั้นคืออะไรคะ
นั่นคือการใช้มาตรการควบคุมพื้นที่ทางทะเล หรือที่เรียกว่าการปิดล้อมทางทะเลครับ
ข้อเสนอนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันคือความพยายามที่จะเปลี่ยนกระดานของเกมทั้งหมด การปิดล้อมทางทะเล ไม่ใช่แค่การส่งเรือรบไปจอดขวาง แต่มันคือการเปลี่ยนจากการรบในมิติเดียว ไปสู่ปฏิบัติการที่ครอบคลุมหลายมิติมากขึ้น ทั้งบก ทะเล และที่สำคัญคือ มิติทางเศรษฐกิจ
เป้าหมายหลักก็คือการสกัดกั้นการส่งกำลังบำรุง หรือพวกยุทธปัจจัยสำคัญสำคัญใช่ไหมครับ อย่างพวกน้ำมันเชื้อเพลิง โดรน หรือว่าจรวด BM-21 ที่เราพูดถึงกันตอนต้น
ใช่เลยค่ะ มันคือความพยายามที่จะตัดเส้นเลือดใหญ่ หรือลมหายใจทางยุทธศาสตร์ของฝ่ายตรงข้าม หากเราสามารถหยุดการลำเลียงสิ่งเหล่านี้ได้ มันอาจจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าการไปไล่ทำลายรถถังทีละคันในสนามรบเสียอีก
ฟังดูเป็นกลยุทธ์ที่ได้ผลมาก
แต่อย่างไรก็ตาม ยุทธศาสตร์ระดับนี้มันก็เป็นดาบสองคม มีความเสี่ยงสูงมากเช่นกัน เพราะมันอาจถูกมองว่าเป็นการยกระดับความขัดแย้งไปสู่ระดับที่ควบคุมไม่ได้ และอาจจะดึงผู้เล่นอื่น ๆ ในภูมิภาคเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
พอเราถอยออกมามองภาพรวมทั้งหมดจากการคุยกันในวันนี้ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า สถานการณ์มันซับซ้อนและเปราะบางกว่าที่เราคิด เราเห็นความขัดแย้งที่กระจายตัวออกไปหลายแนวรบ
ค่ะ
เราเห็นการใช้อาวุธไฮเทคอย่างโดรนและจรวดไปจนถึงเครื่องบินรบ และเราก็ได้เห็นการต่อสู้ที่ดุเดือดเพื่อแย่งชิงพื้นที่ยุทธศาสตร์ อย่างเนิน 677
และท่ามกลางภาพของยุทธศาสตร์ใหญ่ ๆ อาวุธไฮเทคเหล่านี้ แหล่งข้อมูลที่เราคุยกันมาได้ทิ้งท้ายด้วยภาพที่ทรงพลังมากภาพหนึ่งนะคะ
ครับ
มันเป็นภาพที่ดึงเราจากมุมมองของนายพล กลับมาสู่มุมมองของพลทหารได้อย่างน่าขนลุกเลยทีเดียว นั่นคือคลิปเสียงของทหารทั้งสองฝ่ายที่ตะโกนท้าทายกันข้ามแนวรบ
เป็นภาพที่ต่างจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ในคลิปนั้นมีเสียงทหารตะโกนถามไถ่กันว่าอีกฝ่ายยังมีชีวิตอยู่ไหม ตะโกนด่าทอกัน แต่มีประโยคนึงที่มันสะเทือนใจมาก
ประโยคว่าอะไรครับ
คือเสียงที่ตะโกนว่า มึงยิงมาก็ได้ มึงอย่าเงียบกูเหงา
เป็นคำพูดที่ทรงพลังมากนะครับ มันดึงเราจากภาพสงครามใหญ่ ๆ กลับมาที่ความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นจริง ๆ มันทั้งน่ากลัวและน่าเศร้าในเวลาเดียวกัน
มันสะท้อนให้เห็นว่าไม่ว่าสงครามจะทันสมัยแค่ไหน จะใช้โดรนหรือเครื่องบินรบก็ตาม แต่ในท้ายที่สุดแล้วแก่นแท้ของมันก็ยังคงเป็นการต่อสู้ของมนุษย์ธรรมดาธรรมดาที่ต้องมาเผชิญหน้ากันในระยะประชิดอยู่ดี และนี่อาจจะเป็นคำถามสุดท้ายที่เราควรจะขบคิดกันต่อจากข้อมูลทั้งหมดนี้ค่ะว่า ท่ามกลางเทคโนโลยีการทำลายล้างที่รวดเร็วและรุนแรงขึ้นทุกวัน จะเกิดอะไรขึ้นกับความเป็นมนุษย์ที่อยู่ใจกลางของความขัดแย้งเหล่านั้น